ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเจ้าตัวนี้นะคะ Volcano Jumpstart นะคะ Power Bank ซึ่งมันก็หน้าตามันจะเหมือนเป็น Power Bank ปกตินะคะ แต่ว่าคุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ย มันสามารถ Jump Start กับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ด้วย อ่ะ เริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าในกล่องนี้นะคะมีอะไรบ้าง เปิดกล่องมาก่อนนะคะ กล่องแน่นหนามาก เราก็จะเจอกับตัวแรกก็คือเจ้า power bank Volcano ตัวนี้นะคะ ขนาดมันก็จะไม่ใหญ่มากค่ะ ขนาดเท่า iPhone ห้า ของเราทั่วไปนี้จะลองเทียบให้ดูนะคะ พกพาสะดวก เสร็จแล้วเราก็จะเจอกับ คู่มือการใช้นะคะ user man user manual นะคะ เป็นคู่มือการใช้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทย ให้เราดูวิธีการใช้มันเกิดว่าเรางงวิธีการใช้แล้วก็อ่านเจ้าตัวนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะบอกละเอียดเลยนะคะ อ่ะเราก็มาดูอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะ อยู่ในกล่องอีกทีหนึ่งกล่องเขาค่อนข้างที่จะทำมาแน่นหนามาก อ่ะ มาดูกันเลยดีกว่า เอาแบบง่ายๆก่อนก็คือเรา มันเป็น power bank ใช่ไหมคะ แล้วก็จะชาร์จกับโทรศัพท์ แล้วเขาก็จะมีสาย ยู เอส บี ให้ตัวนี้นะคะ มีหลายหัวเลย นะคะ มีทั้งหัว iPhone ห้า iPhone สี่เนี่ยใช้ได้ แล้วก็เสียบเข้ากับ ตรงนี้นะคะ นี่ อืม ส่วนถ้าเจ้าตัวนี้แบตหมด เราก็เสียบชาร์จ นี่ได้เลย อันนี้ก็เป็นกับปลั๊กของไฟบ้านนะคะ ส่วนถ้าเราจะชาร์จกับแบตในรถก็จะมีสายให้เห็นไหมคะ อ่ะ แล้วมันก็จะมีคุณสมบัติพิเศษของมันก็คือมันสามารถ jump start กับแบตเตอรี่รถยนต์ได้ อ่ะ มาดูนะคะ เขาจะให้สายเจ้าตัวนี้มานะคะ ซึ่งเราจะไป jump start กับตัวแบต ถ้าเกิดว่าเราเดินทางไปไหนมาไหน แล้วเกิดว่าแบตเตอรี่รถยนต์หมดนะคะ อ่ะ วิธีการของมันแล้วก็จะเอาขั้วตรงนี้นะคะ เสียบเข้ากับ นี่ นี่นะคะ เราก็ต้องดูให้ตรงนี่ เสร็จแล้วเราเสียบได้แล้วปุ๊บเราก็เอาขั้วสีแดงจะเป็นขั้วบวกนะคะ แล้วก็สีดำเนี่ยจะเป็นขั้วลบ แล้วก็ไปหนีบเข้ากับ แบตเตอรี่รถยนต์ของเรา แล้วแค่นี้เราก็จะสามารถ ชาร์จ จัมพ์สตาร์ทตัวแบตเตอรี่รถยนต์ได้ อ่ะ เท่านั้นยังไม่หมดนะคะ เจ้าตัวนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกคือมัน สามารถเป็นไฟฉายได้ด้วย ดูนะคะ แล้วเรากดปุ่มตรงนี้นะ กดค้างนะคะ นี่จะเป็นไฟฉาย แต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งที่จะเป็นไฟกระพริบนะคะ ไฟกระพริบเราจะมีสองระดับ ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ถ้ากดครั้งสุดท้ายก็คือปิด ก็คือปิดแล้วนะคะ เวลาเราชาร์จแบตเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มก็คือมันจะขึ้นไฟนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดแบบนี้ ในการที่เราจะชาร์จ จัมพ์สตาร์ทกับแบตรถยนต์ ควรมีนะคะอย่างน้อย สาม จุด เราก็จะ จัมพ์สตาร์ทได้นะคะ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของมันเห็นไหมคะว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ มันแตกต่างจาก power bank ยี่ห้ออื่นๆนะคะ เกิดว่าเราไปเดินทางไปไหนเป็นผู้หญิงคนเดียว เกิดว่าตอนกลางคืนนะคะรถ แบตเตอรี่รถยนต์หมด ถ้าเรามีเจ้าตัวนี้เราสามารถดูแลตัวเองได้โดยไม่ต้องงอผู้ชายเลยค่ะ